ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง้อมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเหลียและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ กับสำหรับคลิปนี้กามารีวิวงัวชุดเก่าแล้วครับพี่น้องครับแต่ความพิเศษไปก็นั่นคือ ปรับลดราคาลงอีก ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ซื้อได้พุ่นนะครับพี่น้องครับ ขาดทุนกับบ่ไปหยังครับพี่น้องครับ ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องได้ไปเลี้ยงในราคาที่ถือเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับ บ่ว่าหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวผมจะว่ามองขายนะครับพี่น้องครับ นี่ครับชุด4ตัวนี่แม่ลูกเมีย2โคมแม่รุ่นทองทั้ง2โคม เป็นงัวไทยบ้านเฮาครับจะถามหาความสูงครับผู้ใดมาความสูงไปซื้อลูกกระทบบามันนะครับลูกกระทบไทยไงอันนั้นสูงแท้ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ตัวลูกสาวเพิ่นตัวสีแดงอันนี้ลูกตัวที่2ครับ อันนี้ลูกตัวที่3เนื้อโคมนี่แบบนี้ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ลูกสาวอยู่5 เดือนบวกทุกโคมนะครับพี่น้องครับ 32,000นะครับ4ตัวนี่ครับพี่น้องครับถ้าแยกโคมละ18,000 บาทครับ ถ้ายก32,000นี่ครับ นี่ตัวลูกสาว โคมนี่ผ่านไปนะครับโทษที่นะครับพี่น้องครับยางสะดุดก้อนดินเราสดๆบดบ่มี ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองชุด3ตัวครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียแล้วก็งัวสาวอายุ9 เดือน เป็นงัวบดทั้ง3แม่นะครับพี่น้องครับแม่กับรุ่นท้อง ลูกสาวอายุ6 เดือน เพราะว่ามีพอคุ้มครองอยู่ในแห่งครับพี่น้องครับ ให้มังตัวลูกสาวมันก่อนครับนี่ครับตัวลูกสาวตัวแดงนี่เด้อ พี่น้อง มึงชัดๆกินยาดี บ่ดื้อผูกร้านไว้ทุกแม่ครับ นี่ครับ มึงชัดๆครับพี่น้อง นี่ตัวแม่สาวอยู่9 เดือนนี่ครับ นี่ เดี๋ยวพาเมืองแม่เพิ่นครับบัดนี้ครับ แม่นี่ลูกบ่เกินตัวที่3นะครับ สูงกับบ่สูงหลายนะครับสูง130บวกลบ2สำหรับชุด3ตัวนี้ เอาไป 27,000 บาทครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรขึ้นกันครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับนี่ครับ ตัวแม่เพิ่นเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับเชื่องจับใบได้ครับพี่น้องครับเป็นเสือกเป็นหลักครับ บัดนี้ ถ้าท่านยก7ตัวแห่งสุดคุ้มนะครับแม่ลูกเมีย2โคมกับชุด3ตัวนี่ เอาไป 55,000 บาทครับงดต่อครับ ราคานี่งดต่อครับ 55,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรเช่นกันครับ ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับผมขายบ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอน มานี่มาเมืองแม่ลูกเมีย โคมใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นสายพันธุ์เล่ไทยกลาง แม่มีหางขาวแซม เพราะว่าเนื่องด้วยสายพันธุ์เล่มันก็ต้องมีแซมธรรมดาครับพี่น้องครับ อันหางขาวหนาด่างหางดอกตัดออกไปเลยครับจะไปหัวซ่ามันครับว่าถ้าท่านได้ถือครับ เอาไปเลี้ยงบ่ให้มันขาดทุนกับพ่อครับว่าถ้า FC ได้ถือ นี่ครับว่าแบบหวนๆเข้าใจง่ายครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นก็บ่สูงหลายปานใดครับสูง130บวกลบ2แต่ลูกสาวงามลูกสาวขันเทพเลยเหรอครับพี่น้องครับ ลูกสาวลูกผสมบามันหนังหนาๆ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น ผมสิเปิดแบบยกคูนะครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็อีกราคาหนึ่งครับนี่ครับผ่านไป มานี่ก็ ตัวที่ว่า ลูกนาจุดแม่กามีหางขาวเสียมพอมันเลดให้กลางครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นอายุ2 เดือนทุกคมครับ แม่สูง135บวกลบ2นี่มันครับพี่น้องครับน้ำลึงดีครับ ผ้าเมืองตัวแม่เพิ่นครับ สำหรับ2โคมนี่เอาไป 38,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าแยกโคมละ20,000ครับพี่น้องครับถ้าแยกโคมละ20,000ถ้ายก 38,000 บาท บัดนี้ เพื่อมีพ่อแม่พี่น้อง FC อยากยกหมด11โตนี่ครับแฮงสุดคุ้มครับพี่น้องครับ11โตที่รีวิวมาข้างต้นนี่ เอาไป 90,000 บาทเพียงๆครับนี่ครับ หันราคาลงให้เลยครับ 90,000 บาทเพียงๆ11ตัว ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรเช่นกันครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นท่านที่ไปซื้อสนามไปซื้อนาคอกกับว่าได้ราคานี้ครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับ มีมองนี้มองเดียว ซื้อได้ครับพี่น้องครับท่านอยู่ไกลท่านก็เป็นเจ้าของวัวได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าไปตั้งฝูงนี่สุดคุ้มครับ สิยกชุดใดก็ได้ครับถ้ายก11ตัวแชร์90,000 บาทเพียงๆนะครับ เมืองชิเมครับก็ได้ซื้อปรึกษาในครอบครัวดีๆ สั่งใจเจ้าของเมืองดีๆจองโทรมาครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อกะว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาด มักอีหลีก็จองโทรมา บ่มักบอกผ่านอย่าบูลลี่กันครับเฮาขายได้ราคานี่เห็นเฮาขายถือก็อย่าโจมตีเฮาครับ บางท่าน อยู่แถวนี้ มาว่าผมว่าโอ้คือขายถือแท้คือบ่ พอยุ่งไว้เนี่ยคือว่าอัพราคาไว้เนี่ย กับผมพอใจสิขายซ้ำนี่ครับพี่น้องครับบ่ได้กำไรอย่างนั้นพ่อพี่น้อง FC มากมายครับ บางโตบางโคมอย่างที่ผมนำเรียนขาดทุนบ่หน่อยเอาอาศัยเอางัวเนี่ยอัดเอาครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องขายเพื่อเอาเงินมาหมุนครับพี่น้องครับ ถ้าว่าภาษาชาวบ้านก็เอาเงินมาหมุน เพราะว่าเงินมันจมอยู่นี่หลายครับพี่น้องครับผู้ใดได้ไปคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน กล้าท้ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับสุดคุ้มแน่นอนครับฝากเบอร์ที่นึงนะครับเน้นเป็นทางโทรศัพท์ คอมเมนต์มาผมกับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับครับสำหรับ ท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง FC อีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ ได้เข้ามาอุดหนุน ลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเฮาน้ำนะครับพี่น้องครับ ขายงัวส่งฟรีบ่มีมาจำบ่มีคอนเทนต์ เน้นแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรตัวจริงครับพี่น้องครับ ลองมาใส่บริการน้ำช่องหน่อยๆนี่น้ำนะครับพี่น้องครับ รับรองท่านสิบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮา บ่ได้เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับพี่น้องครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องครับกล้าท้ากล้าการันตีนะครับงวดชุดนี้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ